ลุก มาแล้ว
เอ๊ะ แล้วทีแล้วมันจบตรงไหนนะตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่ปา แต่เป็นพี่ธนูใช่ไหม ที่ช่วยผม เมื่อปีก่อน
ใช่แล้วไอ้
ตอนที่ผมตกสแตนอะ ใช่พี่ธนูจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวกลับจอคิมให้ดีกว่า มีคนบอกว่าเหมือนคิมนั่งดูตุ๊ด
ฟินจะตายพี่กรณ์
ดูซีรีส์
มีคนฟินเลย
โอ้ เซ็งเลย
พี่จำได้ว่าเคยช่วยเด็กคนหนึ่งเอาไว้ แต่ก็ไม่ทันได้อยู่เจอหน้า ก็ฝากไว้กับปารวี พอพัดโบกมีเรื่องให้พี่ต้องไปช่วย
ทำไมพี่ปาทำแบบนั้น ทำไมพี่ปาไม่บอกผมตั้งแต่แรกอะ ไม่งั้น
เออ
ผมว่าจะไม่รักพี่ปาอย่างเงี้ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ ตอนที่เราจะจูบกันอะ
เออ
ผมกลับไปเห็นภาพในอดีต
ผมว่าพลังวิเศษเนี่ย
มันอยู่ที่หมอไอ้
พี่ก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
อืม
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วกับเราจริง
แล้วทำไมผมกับพี่ถึงเห็นภาพเดียวกัน
สงสารวายุนะร้องไห้ทั้งเรื่องเลย
ใช่
ตัวโดนอ่ะ
ระบบตัวเดิน
ๆเชื่อพี่ไหม ว่ามันอาจจะเป็น โชคชะตาของเราสองคน
โชคชะตา
เอ๊ะมันคุ้นๆอย่างเลยครับนี่
โชคชะตาทุกคนเลยเว้ย
คนที่แล้วก็พูดอย่างนี้ป่าวะ
ใช่ น้องเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ผมเชื่อมาตลอด
ขีดเขียนไอ้เหี้ยเดิม
ว่าผมกับพี่ปาผูกพันกันด้วยโชคชะตา พี่ปาถึงมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ช่วยผมเอาไว้ เพราะอย่างนั้น ผมถึงได้
โอ้ โอเกิด
มันยังไม่สายเกินไปหรอก ตอนนี้เราสองคน มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ให้โอกาสพี่นะวายุ พี่จะแก้ไขอดีตที่ผิดพลาดของเราเอง
อ่ะพูดครับ
ครับ
อย่ามองแต่พุดดิ้งครับ
ผมดูอยู่ครับผม ขอโทษครับ
คือมันหิวนะ
หิวแหละ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้
หวานเชียว
ว้า วิจุ่มหน้าผาก
คือพี่ธนูเนี่ยถ้าไม่ไป spark กับ อีกคนหนึ่งนี่จะ
ไม่ลองแล้วนะครับ
แจ่มแจ๋วมากเลยนะคู่นี้
เด็กดีของพี่
เด็กดีของพี่ว่ะ เด็กดีของพี่ว่ะ
ฉันไม่เกลียดจริงๆมันอยู่เป็นอ่ะ
ไม่ร้อนนะคะ
ที่พี่ธนูเคยบอกว่าเสียดาย ที่ไม่ได้เจอผมก่อน ที่จริงเราไม่ได้เจอกันช้าไปเลย แต่แค่หลงทาง จนมันคลาดกันไปเท่านั้นแหละ
หลงทางยังหาเจอ
หลงเธอจะไปหาใคร
ที่ไหนอะ
เออเอาแย่งกันเล่นแล้วทีนี้
อะไรวะเนี่ย
จุบมือด้วย
โอ้จุบมือ เอาทุกความสำคัญเลย จุบมือฉันพร้อมที่จะเป็นทาสของเธอแล้ว ประสานมือโอ้ my
เดี๋ยวเขาแค่ประสานมือเขายังไม่ได้ทำอะไรกัน
สัญญานะ ว่าหลังจากนี้ พี่จะไม่ปล่อยให้เราหลงทางไปไหนอีกแล้ว
เตรียมทิชชู่ยัง
เอ๊ะหรือว่าที่เขาบอกว่า damage แรงอาจจะเป็นคู่นี้ก็ได้นะเรายังไม่ได้เตรียมใจเลย
จะจับมือกันแบบนี้ตลอดไป
เราอย่าไปเชื่อ spoil
มี damage อะไรอีกแล้วเหรอ
ไม่มีหรอก EP สุดท้ายแล้วก็จบแบบ happy ending แล้ว
ไม่จริงเหรอพี่ผมไว้ใจไม่ได้ว่ะ
ไม่มี มันจบก็คือหวานหวานแบบเดินจับมือกัน
จะปล่อยมือกันนะ
แบบอุกกาบาตพุ่งชนโลก
ตายยกโลก
สองคือเอาตัวรอดในเกาะล้าง
นั่น Your Name มันนะ
นี่
เรื่องว่า
ฮอลลีวูดปะเนี่ย
Your Name
หนังระดับฮอลลีวูด
ไม่น่าเขาปิดกัน
เขาร้องไห้อยู่นะ
เอาละ
ร้องไห้อยู่
หมอธนูเมื่อกี้
หน้าฟินอ่ะ อ้าวมันก็แบบคนมีความรักไงเอ้ย
เออคนก็มีไฟ
เออ
ในที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
จะหาเจอ
ในที่สุดก็เลือกได้สักที
อืม
แต่ถ้าเป็นเราเราก็เลือกไม่ได้นะแบบงงๆ
น้องไผ่
รักสามเสาด้วยว่ะ
เศร้า
เศร้าเศร้า
เศร้า
เศร้านี่ซึมเลยนะ
เอาเสาทำถ้วยเลยอะ
ไปใส่กลับที่เดิมแล้ว
หยิบมาได้
อ๋อนึกว่าพลังมาอีก อ๋อนึกเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องไผ่กำลังจะใช้พลังครับทุกคน
ตัดใจใจร้าน
มันชื่อว่าพลังเสี่ยงทายแห่งโชคชะตา
ไปเรื่อยแล้ว
นี่ดูเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย
เอ็กเป็น
เยอะแหละโทษที
เนี่ย
อย่าไปนึกถึงเขาลูก
เรื่องภาพในหัว ที่เราเห็นด้วยกัน พี่อยากให้ไผ่ลืมมันไปซะ
โอ้คน ไม่รักแล้วมาประสานมือเราทำไมอ่ะ
จับออกมาได้ธนูแน่เลย หลับตาแล้วจับใบ
ไม่พี่ธนูเป็นคนชั่ว
ใบแดงเป็นทหาร
เป็นทหาร
ไป2 ปี
โอ้โหหัวเลย
เจ็บแค่ไหน
เจ็บแค่ไหนก็ยังรักโอ้โห
เอ๊ะ ของคุ้นๆปะเนี่ย
ของใครนะ
ไม่รู้ของเพื่อนมันอะสักคนหนึ่งอะให้สักคนอะ
คนไหนฮะ
ไม่รู้
อย่าบอกนะว่าแสนดีอ่ะ
เออหรือว่าใช่วะพี่คุ้นๆเนี่ยเจ็บไอ้คำเนี้ย
คอมเมนต์บอกของวายุ
ของวายุ เออใช่ใช่
แสนดี เรามีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อย
แสนดี LL
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่แสนดี
เอาวะ
เจ็บแค่ไหนก็ยังรัก
ทำไมโดนทำไม
เพลงนี้มา
แล้วทำไมดูเกี้ยวกาดอ่ะ
เออ
เกี่ยวกับ
จะส่งแสนดีผู้แสนชั่วไปทำอะไรนะ
แล้วต้อง
พี่มารับไผ่ที่บ้านแต่น้องไม่รับสาย
แสนดี
พี่ธนู
มันต้องมารับ
ไผ่กลับมาอยู่ที่ห้องผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับสงสัยทำกิจกรรมที่คณะเลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ยังจะมารับอีก
ขอโทษแทนนะพี่ไบเกอร์เลย
เราอะ
น้องหายดีแล้วเหรอ
ยังมีแผลนิดหน่อย แต่ดีขึ้นมากแล้วครับ
ครูต้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้า
สวัสดีครับ
อะไรวะ
เสียงอะไร เสียงอะไร
ใครลากอะไรเมื่อกี้ใครลากอะไร
หมดแล้วก็ยังจะไปดูด
อุ้ย
ใช่
ใช่สวยมากเลย
ไหนบอกว่าจะกลับไปพักที่บ้านไง เดี๋ยวก็ไม่หายกันพอดีหรอก
โอ้สมดถังแล้วเมื่อกี้
ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ก็เลยมาช่วยเพื่อนๆเตรียมงานเฟชชี่
อะไรเนี่ย เพิ่งพักได้ไม่กี่วันเอง ไม่ฝืนแน่นะ
เป็นห่วงผิดคนหรือเปล่าครับพี่วายุ พี่น่าจะห่วงคนที่หล่อๆ สูงๆ ขับรถสีดำหรือเปล่าครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ก็เป็นห่วงทั้งคู่นั่นแหละ ไผ่ก็เป็นน้องชายพี่กิตแล้วเป็นน้องรหัสพี่ด้วย พี่ก็ต้องดูแลไผ่ให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับพี่วายุ
วายุกับไผ่ค่ะ
ปลอดภัยก็ดีแล้ว
ลงเรือ
มันปน
ขนาดอะไรบริการหรืออะไร
พี่ก็ต้องขอบคุณไผ่มากๆนะ ที่ช่วยพี่ธนูไว้อะ ถ้าไม่มีไผ่ พี่ธนูก็คงแย่
ครับ
เออ แล้วทำไมวันนั้นไผ่ถึงไปอยู่ที่นั่นได้ล่ะ มีเรียนตอนบ่ายไม่ใช่เหรอ
สงสัยแล้ว
เออ
เราก็สงสัยเหมือนกัน
ใช่สวยมากเลย
ที่บ่นว่าไม่สบายใจในวันนั้น
อะไรสวยๆเดี๋ยว
แต่พอบ่าย
ตาไวจริงๆเลย
นี่แสดงว่าลางสังหรณ์ของแกนี่แม่นมากๆเลยนะไผ่
คิดอย่างที่ผมคิด
ลางสังหรณ์อะไรเหรอไผ่
คือ วันนั้นน่ะ
ผมเข้า
ไอ้ไผ่มันมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคนใกล้ตัว ก็เลยไปหาพี่กิตใช่ปะ
ใช่ครับ แต่เจอพี่ธนูก่อน
ฟาดคอไปแล้วกัน หิวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้เลยว่าหยิบอะไรมา
กินรองท้องก่อนนะ
รู้
ข้าวแก่น้อย
แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันพี่จะสั่งอาหารให้
รู้
ข้าวแก่
คงไม่ใช่ข้าวกะเพราหมูกรอบแน่นอน
พี่แบ่งไว้กินเองด้วยนะครับ
เดี๋ยวตอนกลางวันพี่สั่งข้าวมาเลี้ยง
อ้าว
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ว่ะพี่
หน้ากูแตกอีกแล้ว
เยอะเลยครับ
โอ้โห
ต้องห่วง
เก็บเศษหน้าที่พื้น
ซื้อได้
นะครับ
ไผ่
อ้าว
นี่มาแทนแล้วกัน
เก็บเศษหน้าที่พื้นเลย
ขืนนั่งฉีกหมดเนี่ย แผลที่ไหล่ก็ไม่หายพอดี เอามานี่ เดี๋ยวพี่เอาไปให้เพื่อนๆพี่ช่วย
ตอนนี้เขาไม่ได้ฉีกไม่ได้ฉีกเชือกหรอกฉีกหน้าพี่เมื่อกี้
พวกพี่มานั่งอ่านหนังสือ
แต่เสียงมั่นใจเลยนะ
พูดอย่างมั่นใจตลอดปอเปิดมาแล้ว สี่ข้างเลย
เอาไว้ละไผ่
เมื่อกี้นี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
จริง
ตุนครูต้าถามว่าตุนมีลางสังหรณ์กับครูต้าบ้างไหม
กินแรงน้อง โห พี่วายุน่ารักมากอ่ะ แถมยังใจดีอีก สมแล้วที่เป็นเดือนคณะเรา
ใช่น่ารักมากเลย
พี่เขาสนใจรับน้องรหัสนอกสาย
หมายถึงวายุ
เพิ่มสักคนไหม
ข้างหลัง
อ๋อเขาบอก tie-in เยอะแล้วเลยเอาออกแสดงว่าพี่อะคิดถูก
มีคนเดียวก็พอแล้ว
จริงๆตอนแรกเขาก็จะใส่ใช่ไหม เขาใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่วยอะไร
เขาออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เจ็บแผลอยู่นี่
คือเมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่า ไข่ตุ๋นจะมีลางสังหรณ์กับครูต้าหรือเปล่าแต่ ไข่นัวมีลางสังหารแน่นอน
อิ่มหมดแล้ว เอากินกิน
ให้หายก่อน
แม่ของจองด้วย
โอ้ย
ไม่มี
กินหมดเลยอิ่มปะเนี่ย
เอาไปเลยนะ
สั่งเข้า เออเอาไปเลย ใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วย
พี่ธนูมาพอดีเลย มาพาน้องรหัสผมกลับไปพักหน่อยสิ ดูสิ
โอ้โห
แผลยังไม่ทันหายเลย มันนั่งฉีกผู้กันใหญ่
ใช่ฉีกหน้าพี่ด้วย
คิดจะรู้ตัวหรือเปล่านะ
ยังไม่จบ
ว่าจะถูกแย่งน้อง
มันฝังใจนะ
ก็ไอ้เจ้าแสบอะ
ถ้าธนูบอกให้สองวิไหวนี่ผมหาเลยนะ
ให้พี่กิตอบรมสั่งสอน
เอายืมมาเลยฮะคุณต้า
จะได้ว่านอนสอนง่ายเหมือนน้องไผ่
ยืมก็คืนด้วยนะฮะผมคิดเป็นชั่วโมง
ให้เอาคืนด้วย
รีบกลับไปพักนะ ส่วนเรื่องผู้
คิดตังค์แล้วเว้ย
ไม่ต้องห่วงเลย
ให้มีจริงด้วย
พี่ให้เพื่อนพี่จัดการละ เสร็จแน่นอน
ไม่ต้องพูด
ขอบคุณนะครับ พี่วายุ
รับปากกับผมแล้วนะ ดูแลน้องไผ่ของผมให้ดีด้วยพี่ธนู
ดูแลดีเลยล่ะ
ครับ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไปกันเถอะ
เหมือนทิ้งปลาย่างไว้กับแมวอ่ะ
พี่ธนู
เดี๋ยวนะ
ถ้าพี่จะพอมีเวลาไหม ผมอยากชวนพี่ไปที่หนึ่ง
สัก2-3 ชั่วโมง
พี่จะไปกับผมได้ไหม
กูก็อุตส่าห์ไม่พูด
5,000
กูก็อุตส่าห์ไม่พูดแล้วเนี่ย ในใจ
ไม่โกรธคิดไม่ได้
ไม่ต้องมองจอตลอดเวลาด้วยนะ
ก็โอเคนะฮะ
สนใจทำงานที่บ้านรายได้
นี่หล่ออย่างวะวันเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยแต่หน้าหล่อหล่อหล่อกว่าเดิมป่ะ
มาเยี่ยมพี่พร้อมกับแสนดีเลยนะไผ่
เขาเซ็ตผมไง
เซ็ตผมนะ
พี่จะเลี้ยง
ดูหล่อ
เข้ามหาลัยต้องเซ็ตผม
ขอบคุณครับ ไว้ผมจะพาเพื่อนมาอุดหนุนที่นี่บ่อยๆนะครับ
พี่ธนูนี่หล่อมากเลยนะ
นี่รู้จักกับลูกค้าประจำของร้านพี่ด้วยเหรอเนี่ย คงจะรู้จักกันตอนที่ไผ่ฝึกงานอยู่ที่นี่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็เชิญตามสบายนะครับ
อะไร
ตอนฝึกงานตรงนี้เป็นมุมประจำของผมเลย
นี่ก็เป็นที่ประจำของพี่เหมือนกัน
ดูเหมือนจะมีแต่เรื่องบังเอิญเกิดขึ้นกับเราสองคนนะครับ
อะแกอะแก
ตั้งแต่นิยามความรักที่พี่เขียน รูปวาด แล้วก็ภาพอนาคตที่เราเห็นพร้อมกัน
ไม่อยากเชื่อเลยจริง
ๆ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ความบังเอิญหลาย ๆ ครั้ง มันควรจะเรียกว่าพรหมลิขิต
นี่ยังไงสิ
เพื่อนคนนี้แหละ
เหมือนพี่ธนูเขาพยายามเบรกเหมือนกันนะ
แอบรักเธอ
เดี๋ยวนะ เขาโทรหากันไม่ใช่เหรอ หาแสนดีอ่ะ
ผมรู้นะครับ
มีอะไร
มีแผน
ว่าพี่ธนูรู้สึกไงกับพี่วายุ แต่พอพี่
ใช่เขาโทรหาแสนดี
บอกนะ
อาจจะทำให้พี่วายุเสียใจใช่ไหมครับ
ตีดักตบ
ไม่น่า
กระทืบหลังร้าน
อัดคลิป อัดเสียง
ของผมนักเลงของพี่ดูโลก
แบบนี้กัน
เรื่องของผมกับพี่
ไม่ใช่กับแบบหลักฐานเนี่ย
เพราะผมอยากเห็นพี่สองคนสมหวัง
ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้วายุ
แล้วก็มีความสุขด้วยกัน
ใครเป็นตัวจริงกันแน่
อันนี้ก็แผนชั่วเหมือนกัน
ตอนนั้น
ชั่วไม่แพ้กันเลย
กลัวอย่างเดียวกลัวมันไม่จบใน EP นี้
เราคุยกันจะฟังไม่รู้เรื่องกัน
คุยอะไรกันนะเมื่อกี้เนี่ย
งั้นเราลองเสี่ยงทายกันดูไหมครับพี่ธนู
เสี่ยงทาย ไผ่จะให้พี่ทำอะไร
มาแล้ว
นี่ไงเตรียม
นี่ไง
เตรียมกันมา
เออเตรียมกัน
มันเป็นแผน
เตรียมกันมาแล้ว
แต่นี้คิดในใจ
ลองดูอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าผมคือคนที่พี่ตามหาจริงหรือเปล่า
อันนี้พยายามไม่หยุดอ่ะ
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
ชั่วร้ายเกินซีรีส์
ลองหลับตาแล้วก็หยิบดูนะครับ
เหมือนธนูพยายามที่จะไม่ต่อแล้วอะ
แต่ว่า
ไผ่ตัดใจไม่ได้ก็คนมันรักแล้ว
เออนะ
เจ็บแต่ก็ยังรักอยู่
คนทำไมทุกใบเขียนเหมือนกันหมด
ฝากล้วงลงไปหยิบหินข้างล่าง
ถ้ายังหยิบได้นิยามความรักแผ่นเดิม ผมกับพี่คงต้องยอมรับแล้วว่ามันคือพรหมลิขิตของเราสองคนจริง
ๆนั่นไง
เปลี่ยน
เขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอม
เอาใหม่ อย่าหยิบสีน้ำตาล
เออพี่หยิบทำไมสีน้ำตาลแล้ว
เสี่ยงสีฟ้าใช่
เออ
มับเขาให้
อะไรอะยามเสียสละ
ของใครกันอันนี้
บอกใครนะ
ๆยอมเสียสละ เพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข เห็นไหมครับมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเราคิดมากกับมันเองแท้ๆทีนี้พี่ธนูก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับ
ขอบคุณนะไผ่
เฮ้ย
จบไหมนายเลือกน้องวายุใช่ไหมหนู
ถ้าพี่ธนูจะกลับไปรับพี่พายุที่คณะตอนนี้น่ายังทันนะครับ ผมว่าจะกลับพร้อมแสนดี รีบไปเถอะครับพี่ธนูเดี๋ยวไม่ทัน
ถ้าไผ่มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกได้เลยนะ
คนเราคิดมาก
เคลียร์กันไปนะ
ไผ่หล่อเท่ยังวะ
ไว้เจอกันนะ
พามาเคลียร์นี่หว่า
เออ ไม่ต้องห่วงฉันไปเอง
พลิกกลับมาเป็นคำว่านี่หาเลยนะเป็นคำที่ไผ่หยิบได้ เขียนไว้สองด้านเลยเนี้ย
เออ
แก๊งบน
ไม่ใช่
พี่ธนูคือผมลิขิตของไผ่สินะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อเหมือนกันหมดเอ้ยเหมือนที่พี่พูด
นั่นไง
เฮ้ย
เอาไป
เขียนบอกแล้วเขียน
ยอมเสียสละหมดเลย
เออ
นี่ที่พี่คอตพูดว่ะ พี่เป็นคนแต่งเรื่องเหรอเนี่ย
แน่ใจนะว่าทำแบบนี้
เฮ้ยพี่ก๊อตอ่านขาดอีกแล้วเนี่ยพี่
ตัดใจจากกันไป
เออ
อ่ะต่อไปดาวตกไป
สุดท้ายแล้ว ไผ่ก็มีนิยามความรักของเองสักที
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นนิยามความรักของเราล่ะ
ก็มันตรงกับสิ่งที่ไผ่กำลังทำอยู่นี่ไง
เออ
ถ้าเปลี่ยนพรหมลิขิต ง่ายขนาดนั้นมันก็ดีไป แต่บางอย่างที่มันถูกกำหนดมาแล้วอะ ต่อให้ฝืนแค่ไหน ก็ขัดขืนมันไม่ได้หรอกนะไผ่
ผมเป็นคนดีครับ
ครับผม
แต่อย่างน้อยตอนนี้ เราก็สบายใจกว่าที่ได้กำหนดมันด้วยตัวเอง ทุกคนจะได้มีความสุขไง
คือน้ำเสียงสั่นเครือ
ทุกข์อยู่คนเดียวหรือเปล่า
แต่ไม่ได้ทุกคนเดียวเราก็มีแสนดีไงคู่กันจบไปสองคนนี้
พอเรื่องนี้จบแบบ happy ending ก็ดีแล้วล่ะแสนดี
เดี๋ยวคุณตาบอกก็มารับบทรับจ็อบเขียนบท
ฟังหน่อยสิ ว่ารักน้องที่คณะนิเทศเป็นไงบ้าง
เอาไว้ก่อนได้งานแล้วอ่ะ
รู้ทันตลอดเลยพี่ก๊อตอะเออของจริง
ผมเขียนบทดีๆแบบนี้ไม่ได้ครับผมเขียนได้เป็นบทชั่ว
ๆก็ดีมันเป็นอีกมิติหนึ่งของหนังซีรีส์อ่ะ
แต่เราชอบพูดนี้จริงๆให้ตายเถอะ
เออ ชอบ
ผมเข้ามา
ผู้ซึนนะผู้ซึนเดเล่
ตอง เฮ้ยจะไปกับบ้านสายนะ กังวล
ทำไมที่มาโรงเรียนสาย
เดี๋ยวคนละน่าจะคนละบทกันละ
ทำไมภาคนรกนะครับเฮ้ยเมา เมาเหรอเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
เดี๋ยวนะบางอย่าง
พี่รู้สึกได้
ไม่อยู่ หายแล้ว
เราเมาเราเป็นยังไงอ่ะเราเมาเราเป็นยังไงอ่ะอาการอ่ะ
พี่
ทำไมมันเมาอย่างนี้
เก็บทรงไหมอยู่
พี่รู้สึกได้ว่ามัน
ต้องมี emergency ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวเราเก็บ
ใช่
เอาแล้วต้องมีฆาตกรในนี้แน่นอน
พรุ่งนี้เรียนเช้าไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเอง
งามไส้ละ
มาพร้อมละ
ยังไม่เรียนนะเนี่ยต้องไปเรียนพี่คิมมอนเลยนะ
ป๊อก
ไอ้โป๊อกจบแล้วป๊อกอ้วกโอ้โห
เน็กไทไปแล้ว
ได้จุ่มไปแล้วเรียบร้อย
จุ่มไปแล้ว
กิจกรรมรุ่นพี่บางอย่างที่มันมากเกินไปอ่ะ ก็ปฏิเสธไปบ้างดิ
ถ้าปฏิเสธอะ
ไม่ถึงด้วยเหรอ
เขาก็ไม่ยอมรับเรา
ขอบคุณครับที่นึกถึงหนู
เอ๊ะแต่ตอนซีนนี้คิดถึงดวงหมายความว่าไง
แปลว่ามันจะต้องดี
ตอนเช้าก็ต้องไปเรียน
อ๋อ
ตกเย็นมาก็ต้องทำกิจกรรม
แปลว่ามี ซัมติงกันแหละมันน่าจะมีประเด็น
ไหนจะซ้อมกีฬา
หาอะไรบังหน้ากัน
ไหนจะซ้อมงานดาวเดือนอีก ตอนกลางคืนเนี่ย แทนที่จะพัก
ไม่ต้องมายุ่งนะ
เออบ่นจังเลยฮะ
เรื่องนี้เราจัดการเองได้
ไม่ต้องเผือก
จุ่ม
สักพักถอดเสื้อให้เพราะเมา
นิกไทจุ่มเลย
เอาแล้ว
เขาดีขึ้นละเขาดีขึ้นละ
ขอสั่งแล้ว
พี่ทำเย็นเดียวกันด้วย
นั่นเสียงที่มันอะไรกัน
อ๋อนั่นดิ
มีเรือหลายลำจริงเลยคนเนี้ยทำท่าเรือได้เลยนะ
ไม่นะ
เป็น
อย่า
ไปกรมท่าเรือ
ตักหลับเหรอเนี่ย
ใจมันว้าวุ่นอ่ะ
ใจมันคิดอะเราอะ
อ้าวซาวมาว่ะ
เอาแล้ว
ซาวมา
เล่าเข้าปากอาการมันก็มา
จริงจริงคือใจมันว้าวุ่นแหละเราเข้าใจ นอนไหมล่ะ
กระซับ
เออ
ตกใจ
ค่ะน้องๆขนมของพี่
โกรธได้ไหม
เราจะมาซ้อมเดินโชว์ตัวในงาน
ลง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 
เดือนคณะ Presented by Viva Plus ค่ะ
ลง
ใช่แล้วค่ะ ถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้ว
ดีแล้ว
เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าไหมมาค่ะ
โอ้ยเลยตกใจหมด
มีแต่คนผิดหวังอยู่คนเดียวที่เหลือโลก
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
โอ้โหหล่อเดี๋ยวนะ
ต่อเท่วอซ่า
ยิ้มมุมปากเล็ก
หล่อมากเลยแก
หล่อมากเลยเดินลื่นไหมลื่นสักหน่อยไหมลื่นสักหน่อยไหม
โอ้ขาเรียวโอ้กล้าเป็นมัด
สูงสูงโปร่ง
จิกตาจิกตา
นี่ถ้าจังหวะกำลังเดินแล้วลื่นเนี่ยมันจะเท่กว่านี้นะ
โอ้ยหน้าคมก็เกินเธอ
ทุกอย่างหล่อ
มือไหมเนี่ย
ไอ้ จิกตา